การเมืองเนี่ยน่าจะเลือกตั้งประมาณกุมภามีนาปีหน้า ผมว่าเร็วกว่านั้นล่ะ
นะครับตอนนี้ จะยุบสภาหรือยังนะฮะเรียนให้ทราบนะมันยังไม่ยุบสภาหรอกยังไปอย่างนี้เรื่อยๆแล้วสสไปลงหาเสียงทำไมไปลงพื้นที่ทำไมเพราะมันปิดสมัยประชุมสภาเขาจึงไล่สสเนี่ยไปลงพื้นที่ไปเจอกับประชาชนบ้าง นะ 3-4 เดือนแล้วค่อยกลับมาอีกรอบคือปิดเทอมมาไว้ง่ายก็ลงไปเจอประชาชนไปลงพื้นที่บ้างนะครับแล้วก็ตอนนี้พลังประชารัฐเดินเกมอะไรเดินเกมส่งคนเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับก้าวไกลก็ลงสมัครส่งคนลงเลือกตั้งท้องถิ่น นะฮะในส่วนของประชาธิปัตย์ไม่มีขยับนะไม่ยอมวางฐานไม่ยอมวางพื้นที่ของตนเอง นะครับทำให้เกมขณะนี้นะกำลังสนุกเลยนะ ยุบสภาหรือหึงยุบสภามันเป็นความเชื่อที่เอามาจากปรากฏการณ์ผมเคยเรียนหลายครั้งฮะเวลาดูการเมืองต้องมอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ คงหนีไม่พ้นเรื่องของการลือหึงนะครับว่าจะมีการยุบสภา นะครับพรรคร่วมรัฐบาลกลับ ส่งสสเร่ง ลงพื้นที่กันมากส่งผลทำให้เกิดข่าวลือสารพัดนะครับว่า ในทำเนียบรัฐบาลว่ากำลังเข้าสู่กระบวนการยุบสภานะครับและคำพูดและสื่อ ของฝั่งเสื้อแดงนะครับก็ออกมาวิจารณ์รัฐบาลกำลังจะชิงยุบสภาเพื่อสร้างความได้เปรียบ ในขณะที่โพลนะครับ ก็ออกมายืนยันว่าไม่ต้องการให้พลเอกประยุทธ์เป็นหัวหน้าพรรคต่อพรรคการเมืองหรือสร้างพรรคการเมืองในการลงเลือกตั้ง นะครับที่สำคัญก็คือว่าต้องการให้พลเอกประยุทธ์นั้นวางมือในขณะที่อีกกระแสหนึ่งที่กำลังต่อต้านขณะนี้มองว่าพลเอกประยุทธ์นั้นเกาะสถาบันใช้เป็นเครื่องมือยิ่งพลเอกประยุทธ์อยู่สถาบันยิ่งถูกทำร้ายมากขึ้นและมีการกล่าวอ้างว่าถ้าไม่มีประยุทธ์สถาบันจะอยู่ไม่ได้ ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
นั้นวันนี้ผมคิดว่า ถึงเวลาไม่นานหรอกท่านนายกต้องยุบสภาเลือกตั้งใหม่ ถ้าท่านมั่นใจว่าท่านทำเก่งคนชอบคนบริหารท่านแจกตังค์ท่านกู้เงินอนาคตมาแจกปัจจุบันเนี่ย และเพื่อให้ลูกหลานเหลนต้องใช้หนี้ต่อด้วยการขึ้นภาษีหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะหนี้ที่มันเยอะที่ท่านฝากไว้เนี่ยท่านมั่นใจตรงนี้แล้วเนี่ย ท่านยุบสภาเลือกตั้งใหม่เลย ไม่ต้องมานั่งแจกกล้วยเป็นเครือ นะ อย่างที่ผมเคยทำนายไว้ว่า การเมืองเนี่ยน่าจะเลือกตั้งประมาณกุมภามีนาปีหน้า ผมว่าเร็วกว่านั้นล่ะ ผมว่าเร็วกว่านั้นใครจะบอกว่าอยู่ครบเทอม ได้เลยครับอยู่ครบเทอมไปเลยครับแจกทีละเครือ
มีคนคนหนึ่งค่ะ รวมถึงพวกสามกีบด้วยนะคะ กล่าวหาว่าลุงตู่โหนเจ้า กล่าวหาว่าลุงตู่ไม่ได้ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์จริง ที่จริงแล้วลุงตู่พิสูจน์ตัวเองมาเป็นระยะเวลายาวนานมากค่ะ ตั้งแต่ก่อนเป็นนายกรัฐมนตรี พิสูจน์ว่าลุงตู่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างแท้จริงค่ะ และเขาก็ยังบอกต่อไปอีกนะคะ ว่ายิ่งมีม็อบจลาจลมากเท่าไหร่ ยิ่งจาบจ้วงมากเท่าไหร่ ยิ่งเผาพระบรมฉายาลักษณ์ ก็จะมีพวกกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าสลิ่ม ออกมาบอกว่าให้ลุงตู่อยู่ต่อยาวๆ เพื่อปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ แน่นอนค่ะ ยายก็เป็นคนหนึ่งในกลุ่มคนจำนวนนั้น ที่อยากจะบอกลุงตู่ว่า ยายเองก็จะขอยืนเคียงข้างลุงตู่เพื่อปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ออกจากพวกม็อบจันไรชน พวกก่อการจลาจล และพวกสามกีบนั่นเองค่ะ
ลือกันหึงเรื่องของการยุบสภา นะครับโฆษกของรัฐบาลก็ออกมาปฏิเสธว่านะครับยังไม่มีการยุบสภานะครับแล้วก็การลงพื้นที่ของสสนั้นเป็นเรื่องปกติ ในขณะที่ในทำเนียบรัฐบาลสงสัยเพราะว่าทั้งพรรคประชาธิปัตย์นะครับทั้งพลังประชาชาติพลังประชารัฐนะครับมีการประชุมล่าสุดให้สสเร่งลงพื้นที่ ธรรมนัสพรหมเผ่านะครับเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐก็ยืนยันว่าจะมีการส่ง นะครับคนของพรรคตัวเองลงการเลือกตั้งท้องถิ่นอย่างแน่นอน นั่นคงสะท้อนให้เห็นนะครับว่าตอนนี้กำลังจะเกิดอะไรขึ้นซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ยืนยันนะครับว่าพรรคการเมืองสามารถที่จะส่งคนลงสมัครเลือกตั้งได้ นะครับแต่ไม่สามารถที่จะให้สสลงไป <coughs> ทำการหาเสียงให้ได้ นะครับสถานการณ์ตอนนี้ข่าวลือกำลังเกิดขึ้นนะสื่อ ของฝั่งเสื้อแดงโอ๊กทีวี กำลังโหมกระพืออย่างหนักทักษิณนะฮะก็ออกมาพูดว่ามีแผน นะครับบอกว่ามีความเป็นไปได้ที่จะมีการยุบสภาก่อนเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2564 ก่อนหน้านั้นเขาบอกว่าการยุบสภาจะเกิดขึ้นราวๆก่อนเดือนธันวาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ นะครับนั่นหมายความว่าโอกาสที่จะมีการยุบสภาเป็นไปได้สูงแต่การเคลื่อนไหวของม็อบล่าสุดของทักษิณนั้นไม่ค่อยมีพลังมีกำลังแต่น้อยไม่ถึง 1,000 คน แต่ทั้งที่ผมคาดแต่แรกว่าน่าจะมีเป็นหมื่นนะโอ้มีกำลังน้อยจนเกินไป ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับต้องเรียนหุ้นส่วนนะครับ ทำไมก่อนลือหึงเรื่องของการยุบสภาสาเหตุมันเกิดจากอะไรสาเหตุมันเกิดจาก ทั้งประชาธิปัตย์นะโดยคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็ลงพื้นที่อย่างสนั่นหวั่นไหวไปพบปะประชาชนพาสสไปลงปรากฏว่าสสนะครับอดีตสสของประชาธิปัตย์ที่เคยไปร่วมกับรวมพลังประชาชาติไทยของกำนันสุเทพหัน มาร่วมกับพรรคประชาธิปัตย์ลาออกจากรวมพลังประชาชาติไทย กลับมาประชาธิปัตย์ถึง 8-9 คน ทำให้กำลังสุเทพเนี่ยมีกำลังแต่น้อย นะครับเหลือน้อยลำบากตอนนี้นะครับหลังจากที่มีการผ่านร่างรัฐธรรมนูญที่จะมีการกำหนดการเลือกตั้งมีบัตรเลือกตั้ง2ใบทำให้พรรคเล็กจะสูญพันธุ์บางคนบอกว่าจะเชียร์พรรคกล้าจะเชียร์พรรคหมอวรงค์ บัตรเลือกตั้ง2ใบนะฮะหายเกลี้ยงฮะสูญพันธุ์คนที่มีพันอยู่ก็หายคนจะขึ้นใหม่ไม่มีทางเลย นะครับนั่นโอกาสเป็นไปได้สูงส่วน ตอนนี้กระแสข่าวลือมันเกิดอะไรขึ้นจะเกิดการเลือกตั้งไม่เกิดการเลือกตั้ง นะครับจะยุบสภามายุบสภาพลเอกประยุทธ์ชิงเอาชนะ จริงๆแล้วเป็นอย่างนี้ฮะ มันมีการอภิปรายไม่วางใจไปแล้วพอเกิดการอภิปรายไม่วางใจแล้วเสร็จก็มีการปิดสมัยประชุมสภาทั้งพรรคประชาธิปัตย์ทั้งพรรค พลังประชารัฐจึงให้สสลงพื้นที่เพราะสสมันว่างงาน มันต้องให้ลงพื้นที่ ไปช่วยเหลือประชาชนจึงเกิดความเชื่อ ว่าจะเกิดการเลือกตั้ง ในขณะที่ทักษิณก็ประเมินว่าจะมีการเลือกตั้งแล้วเสร็จภายในเดือน มีนาคม ก่อนมีนาคมยุบสภาแน่นอนนั่นคือความเชื่อของทักษิณในระหว่างนี้ขณะเดียวกันสื่อต่างๆก็มีการโจมตีทักษิณ นะครับเข้าไปฮะมีการโจมตีในฝั่งของพลเอกประยุทธ์นะครับทำโพลมา ต้องการให้พลเอกประยุทธ์นั้นวางมือทางการเมืองทำโพลมานะครับก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์บริหารล้มเหลวทำโพลมาก็บอกว่าไม่ต้องการให้พลเอกประยุทธ์มาเป็นหัวหน้าพรรคตั้งพรรคขึ้นมาสู้อีก นะครับสิ่งเหล่านี้ กำลังเกิดขึ้นในระหว่างนี้ความเชื่อ จึงเกิดขึ้นนอกจากนี้ก็มีการโจมตีพลเอกประยุทธ์โหนเจ้าไม่มีพลเอกประยุทธ์ใครจะมาบริหารฝ่ายที่ต่อต้านพลเอกประยุทธ์ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเสื้อเหลืองก็ต่อต้านพลเอกประยุทธ์ นะครับมิตรอย่างฝั่งเสื้อเหลืองของพลเอกประยุทธ์กลับกลายเป็นศัตรูแปลกนะผมเคยบอกไว้ มิตรจะกลายเป็นศัตรูประชาชนจะแห่ไล่ ถ้าวางกลยุทธ์ไม่ดี 2-3 พี่น้องแตกกันเองไล่มันอยู่แน่นอน นะฮะล่าสุดพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณล้ม จะล้มเนี่ยนะปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์ก็ไปทำการเยี่ยมแล้วก็ไปกินข้าว ก่อนหน้านี้สยบข่าวลือกอดกันไปกอดกันมานะฮะขณะเดียวกันก็มีนักวิเคราะห์ นะฮะของสื่อต่างๆบอกว่าเนี่ยรอบหน้าจะมีการเลือกตั้งใหม่นะครับพลเอกประยุทธ์เนี่ย จะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีละ นะครับคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปและตอนนี้คุมบังเหียนพรรคเนี่ยคือพลังประชารัฐพลเอกประวิตรต้องเป็นหัวหน้าพรรคแน่เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปแน่นอน ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะเรื่องของพลเอกประวิตรจะเป็นนายกรัฐมนตรีผมพูดหลายครั้งนะ มันยังเป็นไปไม่ได้หรอกนะมันเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะเพราะอะไรหนึ่งสุขภาพ นะฮะจำได้ไหมฮะตอนที่ว่าใครควรจะเป็นหัวหน้าพรรคผมเรียนว่า ควรจะเป็นพลเอกประวิตร พลเอกประวิตรก่อนหน้านี้ หลังจากที่มีการปรับรัฐมนตรีพลเอกประวิตรไม่อยากจะมาดำรงตำแหน่งทางการเมืองด้วยซ้ำไปเพราะบอกว่าอายุมากแล้วไปไหนก็ลำบากต้องทำงานทุกวันทำงานมาหลายสิบปีแล้วจะขอพัก แต่พลเอกประยุทธ์บอกว่าขออยู่ก่อน จากเดิมเคยเป็นรองนายกรัฐมนตรีและควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตรเป็นเพียงรองนายกรัฐมนตรีเท่านั้นและมอบภารกิจอันใหม่ให้ ก็คือไปคุมพรรคพลังประชารัฐ ที่เหลือนะฮะที่มีการวิจารณ์กันไปในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเลยนะฮะ ชั้นสูงเลยเป็นเพียงการวิพากษ์วิจารณ์ตามปรากฏการณ์ที่เห็นเท่านั้นพลเอกประวิตรไม่มาหรอก นะครับส่วนพลเอกประยุทธ์จะอยู่หรือไป อยู่ที่พลเอกประยุทธ์เอง อยู่ที่ตัวของพลเอกประยุทธ์เองทั้งนั้นว่าจะไปต่ออีกยกหนึ่งหรือไม่ไปต่ออยู่ที่พลเอกประยุทธ์ แต่ที่แน่ เกมที่วางไว้บัตรเลือกตั้ง2ใบ นะครับกำลังต่ออายุให้กับพลเอกประยุทธ์นะครับซึ่งเขาเชื่อว่าจะสามารถชนะการเลือกตั้งแบบเด็ดขาด แต่อย่างไรก็ตามกระแสการตีกลับก็เกิดขึ้น นะครับสาเหตุหลักๆก็เกิดจากพี่ไพบูลย์นิติตะวัน เป็นผู้รับผิดชอบเรื่องนี้ให้เป็นกรรมาธิการแก้ร่างกฎหมายมาแก้กฎหมายลูกหวังว่าจะแก้กฎหมายลูกแล้วตัวเองจะได้ประโยชน์สูงสุด นะครับพรรคเล็กพรรคน้อยก็จะโดนสลายไปแต่อย่างไรก็ตามพรรคของตนเองนั้นจะได้ประโยชน์สูงสุดประชาธิปัตย์ก็เชื่อว่าอย่างนั้นสูตรนี้จะประสบความสำเร็จ อย่างไรก็ตามในเชิงงานสังเคราะห์เห็นคุณจุรินทร์นะลักษณะวิสิทธิ์ด้วยความปรารถนาดีนะเดินกลยุทธ์ทางการเมืองแบบนี้ผมเรียนเลยนะมีการตั้งสาขาพรรคออกไปพยายามจะเดินเหมือนก้าวไกล นะครับเพื่อให้มีคนรุ่นใหม่ด้วยการตั้งพรรคกล้าออกมาสิ่งที่เดินเกมตอนนี้ กำลังทำให้พรรคประชาธิปัตย์พ่ายแพ้การเลือกตั้งฟังให้ดีนะฮะโปรดฟังอีกครั้งหนึ่งกำลังเดินกลยุทธ์ทางการเมืองให้พรรคประชาธิปัตย์พ่ายแพ้การเลือกตั้งและ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าพรรคหลังจากมีการเลือกตั้งคอยดูให้ดีแล้วกันถ้าเดินเกมแบบนี้ต่อไป นะครับด้วยความปรารถนาดีเลยนะครับส่วนพลังประชารัฐ นะครับตอนนี้มุ่งเข้าสู่อะไร มุ่งเข้าสู่การเลือกตั้งท้องถิ่นจะมีการส่งคนลงเลือกตั้งท้องถิ่นถูกหรือยังที่ธรรมนัสประกาศถูกต้อง นะครับ ประชาธิปัตย์เป๋ไปเป๋มาเป๋มาเป๋ไปเข้าใจว่าจะมีเลือกตั้งก็เล่งไปลงเลือกตั้ง ชกลมไปเรื่อยๆยิ่งชกยิ่งเจ็บ นะครับสิ่งเหล่านี้คือข้อผิดพลาดนะที่ประชาธิปัตย์ต้องพิจารณาเป็นพรรคการเมืองที่เก่าแก่ นะครับอยู่กับประเทศไทยมาตั้งแต่ 6 เมษายน 2478 นะ 80-90 ปี มาแล้วฮะซึ่งตั้งโดยท่านควงอภัยวงศ์นะน้อง ของ ราชเทวีของรัชกาลที่ 6 นั่นหมายความว่าเป็นพรรคการเมืองคู่ราชบัลลังก์แต่เดินกลยุทธ์ทางการเมืองแบบนี้ ผิด นะครับถึงแม้ว่าคุณจุรินทร์เนี่ยจะมี ผลงานดีนะคุณจุรินทร์เรื่องของ กระทรวงพาณิชย์เขาทำงานดีนะแต่กลยุทธ์ทางการเมืองเขาไม่เก่งเขาเป็นพ่อค้าเขาค้าขายเก่งเขาเป็นนักธุรกิจ แต่เขาเดินกลยุทธ์ทางการเมืองยังขาดความแม่นยำในยุทธศาสตร์นะครับที่ผ่านมาเนี่ยผู้ที่เป็นนักยุทธศาสตร์ของพรรคประชาธิปัตย์มาโดยตลอดเลย คือท่านไกรสรตันติพงศ์นะครับแต่ตอนหลังเนี่ยนะฮะพอท่านไกรสรตันติพงศ์ไม่อยู่เสร็จก็ไปแล้วประชาธิปัตย์ก็ออกทะเลไปมหาสมุทรแพ้เลือกตั้งแพ้ซ้ำแพ้ซ้ำแพ้ซ้ำ โอกาสที่คุณอภิสิทธิ์จะมาเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยค่อนข้างสูงหรือจะเป็นคนใหม่เนี่ยค่อนข้างสูงคุณจุรินทร์เดินเกมแบบนี้คุณจุรินทร์อยู่ไม่ได้แล้วยากแล้วนะครับเดินเกมการเมืองแบบนี้ยากเลย นะครับตอนนี้ จะยุบสภาหรือยังนะฮะเรียนให้ทราบนะมันยังไม่ยุบสภาหรอกยังไปอย่างนี้เรื่อยๆแล้วสสไปลงหาเสียงทำไมไปลงพื้นที่ทำไมเพราะมันปิดสมัยประชุมสภาเขาจึงไล่สสเนี่ยไปลงพื้นที่ไปเจอกับประชาชนบ้าง นะ 3-4 เดือนแล้วค่อยกลับมาอีกรอบคือปิดเทอมมาไว้ง่ายก็ลงไปเจอประชาชนไปลงพื้นที่บ้างนะครับแล้วก็ตอนนี้พลังประชารัฐเดินเกมอะไรเดินเกมส่งคนเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับก้าวไกลก็ลงสมัครส่งคนลงเลือกตั้งท้องถิ่น นะฮะในส่วนของประชาธิปัตย์ไม่มีขยับนะไม่ยอมวางฐานไม่ยอมวางพื้นที่ของตนเอง นะครับทำให้เกมขณะนี้นะกำลังสนุกเลยนะ ยุบสภาหรือหึงยุบสภามันเป็นความเชื่อที่เอามาจากปรากฏการณ์ผมเคยเรียนหลายครั้งฮะเวลาดูการเมืองต้องมองให้ลึกไปกว่าตาเนื้อ นะครับถ้ามองแค่ตาเนื้อมองแค่ตามองเห็น สิ่งที่ตามมาก็เนี่ยก็เป็นแค่ข่าวลือเหมือนที่ผ่านมาลือจะเกิดการรัฐประหารที่ข่าวมาก็แตกกันเองประยุทธ์รัฐบาลจะยุบแล้วนี่ลาวมันถึงยุบจะยุบแตกกันเองส่วนฝั่งทักษิณเนี่ยก็เร่ง สื่อของเขาเนี่ยก็เร่งที่จะให้ยุบสภาตามกำหนดการที่ ทักษิณเขาวางไว้นั่นเองจึงเป็นที่มาของเหตุการณ์ลือหึง จะยุบสภาในเร็ววันนี้ การเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวัง ตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชา ขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จะเทิดไว้ด้วยชีวิต คือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจ เราทั้งพ้องจะป้องไว้ หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์ เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดี แต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนิน จะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์ เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดี แต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนิน จะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน